ขอพบกับคุณพุทธิพงศ์ปุณณกันต์ค่ะ ขอเรียนเชิญพี่บีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บีพุทธิพงศ์ปุณณกันต์ค่ะ
วันนี้ทำไมดูเงียบๆครับพี่น้องครับ มาคราวที่แล้วเราสัญญากันว่าอะไร ถ้ามันไม่ไปเราก็จะอยู่ไล่มันใช่ไหม วันนี้มันยังอยู่ใช่ไหม เราก็ต้องอยู่ใช่ไหม พี่น้องดูแลตัวเองดีๆเพราะคนบางคนไล่ยังไงก็ไม่ไปเพราะลูกกับพ่อแม่งเหมือนกันหมดเลย วันนี้เขาบอกว่าให้พูดเป็นเนื้อหาหน่อย ผมก็เรียนพี่น้องตรงๆเนื้อหามันเยอะมากเรียงลำดับไม่ถูกว่าจะไล่พ่อก่อนหรือจะไล่ลูกก่อนจริงไหม แถมคิดไปคิดมาแถมมีไอ้ลุงอ้วนมาอีกคนหนึ่ง ผมเลยต้องขอพี่น้องครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง เราขอยืนยันสดุดดีชีวิตของทหารและคนบริสุทธิ์ทุกคนที่ถูกเขมรมันรังแก แล้วเราจะไม่มีวัน ไม่มีทางที่จะปล่อยให้พวกเขาตายฟรี แล้วถ้ารัฐบาลนี้ไม่ดูแลไม่เรียกร้องไม่ทำอะไรเลยพวกเราประชาชนจะลุกขึ้นเรียกร้องเอง ไปไหม ไปไหม พวกเราคนไทยใช่ไหม ทหารเขาทำหน้าที่อยู่ชายแดนใช่ไหม ลูกเมียเขาเสียสละใช่ไหม เราเห็นน้ำตาเวลาสามีเขาเสียชีวิตลูกเขาร้องไห้เจ็บปวดไหม แต่มันมีคนบางคนมันไม่เคยคิดเจ็บปวด ไม่รู้มันกินอะไร มีคนตะโกนขึ้นมาบอกแม่งคงกินหญ้าพี่น้องครับ แล้วเมื่อกี้ก็มีคนบอกด้วยว่าหญ้าก็ไม่ไม่ใช่กินหญ้าอย่างเดียวแม่งกินข้าวเน่าด้วย วันนี้ผมถึงต้องขึ้นมาบนนี้ แล้วบอกว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นมา ทหารเราบาดเจ็บ ประชาชนบริสุทธิ์เราถูกยิง ผมถามพี่น้องตรงๆว่าถ้าแบบนี้มึงจะหยุดยิงทำไม ผมเนี่ยอยากนะครับอยากให้เจรจาหยุดยิงเนี่ยมันประสบความสำเร็จเพราะเราไม่ต้องการให้ชีวิตของคนไทยที่บริสุทธิ์ต้องเสียหายต้องบาดเจ็บต้องเสียชีวิต พี่น้องคิดเหมือนผมไหมครับ วันนี้ผมจะถามสามคำถามไปให้รัฐบาลหน้าโง่ คำถามที่หนึ่งเวลามึงไปเจรจากับเขา ที่มึงบอกว่ามึงจะหยุดเที่ยงคืน มึงถามมึงเองมึงคิดเองหรือเขาบอกเอาอย่างนี้มึงก็เลยเอาตามเขา มีใครสงสัยเหมือนผมบ้างว่าทำไมต้องเที่ยงคืน ที่บอกว่าเที่ยงคืนแล้วเราสงสัยเพราะอะไรเพราะเขมรมันเตรียมพร้อม ก่อนเที่ยงคืนมันเตรียมคนไว้เป็นหมื่นมันเตรียมอาวุธไว้เรียบร้อย มึงไปตกลงกับเขาเที่ยงคืนมึงถามทหารไทยหรือยัง นี่คือความเจ็บปวดของพวกเราพี่น้องครับ ทหารของเราถึงได้เดินเข้าไปถูกยิงล้มเป็นใบไม้ร่วงไม่ใช่เพราะไอ้รัฐบาลนี้หรือไง เรื่องถัดไป เวลามึงเดินไปจับมือกับเขา มึงจับมือได้ยังไงมือแม่งมีแต่เลือดแล้วแถมแม่งเป็นเลือดของคนไทย แล้วพี่น้องทราบไหมครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมแค้นมาก พอเขาปล่อยโอกาสเขาเปิดโอกาสให้นายกของกัมพูชามันพูดคนละ สามสี่ นาทีมันพูดใหญ่เลยมันเตรียมมาผมว่าแม่งท่องทั้งคืน พอฝ่ายเราขึ้นไปแม่งพูดอยู่สามสิบวินาที ผมถามว่าทำไมไม่ใช้เวทีนี้ในการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับทหารเด็ก คนแก่ที่มันถูกเขมรยิง ก่อนจะจับมือ ตกลงแบบไม่มีเงื่อนไขให้มันยอมรับสิครับพี่น้องให้มันยอมรับว่ามันยิงเราก่อนมันยิงหมู่บ้านเรามันยิงโรงพยาบาลเรามันยิงโรงเรียน กล้าไหมล่ะ แล้วค่อยไปตกลงกับมัน ถ้าคิดได้สักครึ่งหนึ่งที่ผมบอกพวกเราก็ต้องไม่ต้องมานั่งตรงนี้ใช่ไหม ที่พูดทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะบอกว่าเราไม่ได้กล่าวหาแบบเลื่อนลอย เราไม่ได้บอกว่าไม่แปลกใจว่าทำไมมึงชักช้า ทำไมไม่ว่าจะเป็นการทำจดหมายประท้วงร้องเรียนกับนานาชาติแพ้และตามหลังเขมรตลอดทุกย่างก้าว พี่น้องสงสัยไหมครับ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่มีใครพูดเรื่องนี้ พี่น้องจำได้ไหมว่าจักรภพเพ็ญแข มันขึ้นมาบอกว่าไม่เป็นไรวันที่ยิงกันวันแรกมันบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเราอยู่นิวยอร์กไม่เป็นไร พี่น้องรู้ไหมครับว่าไอ้ที่ไปเนี่ยไปอยู่จริง แต่พอก็องค์กรระดับนานาชาติ ยู เอ็น เอส ซี องค์กรความมั่นคงของโลกเขาจะประชุมกันพี่น้องรู้ไหมเวลาประชุม เขาใช้เอกสารของใคร เขาใช้เอกสารของเขมร กัมพูชา ของเราไม่ได้ยื่นอะไร เดชะบุญ ที่สมาชิกในองค์กร ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เขาไม่เชื่อและเขาถึงไม่แถลงอะไร พี่น้องคิดดูถ้าเขาเชื่อเขมรวันนี้บ้านเมืองไม่ชิบหายหมดหรือไง แล้วไหนจักรภพบอกว่ารัฐมนตรีเราอยู่นิวยอร์ก มึงไปอยู่ตรงไหนของนิวยอร์กวะ เวลาเขาประชุมเรื่องสำคัญมึงขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่านี่คือรัฐบาลเป็ดง่อย นี่คือรัฐบาลที่แม่งไม่เคยจริงใจกับพี่น้องประชาชนเลย ถ้ามันคิดได้สักนิดเดียว ทหารเราต้องไม่ตาย เด็กและคนแก่ก็ต้องไม่ตาย บาดเจ็บก็ไม่ได้ ถ้ารู้อย่างนี้ถ้าขาจะต้องขาดกูเอาของมึงขาดก่อนกูแน่นอน สิ่งที่ผมพูดพี่น้องครับ ใครจะว่ายังไงก็ตามหลายๆคนเถียงกันบอกว่าไทยคือสารตั้งต้น พี่น้องบอกผมสิว่าก่อนหน้านี้ตั้งกี่ปีทำไมเราอยู่กับกัมพูชาไม่เคยมีอะไรเลย ไม่เคยต้องรบกันขนาดนี้เลยไม่เคยต้องอพยพผู้คนเป็นแสนๆแบบนี้ ตั้งแต่มันเหยียบแผ่นดินไทย ตั้งแต่คลิปหลุดที่มันคุยกับผู้นำเขมรบ้านเมืองบรรลัยหมดใช่ไหม แล้วไม่ต้องมาบอกว่าพวกเรามาชุมนุมกันขัดขวางการทำงานของบ้านเมืองเพราะธรรมดามึงก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว ทหารเขาทำทั้งนั้น นอกจากมีแล้วไม่ทำงานแถมยังเป็นตัวถ่วงอีกใช่ไหมพี่น้อง นอกจากการเป็นตัวถ่วง อีกเรื่องหนึ่งคือมึงเป็นไส้ศึกแน่นอน ทำอะไรทำไมเขารู้ก่อน จะทำอะไรแม่งรู้ก่อนทุกอย่าง เสียเปรียบทุกอย่าง พี่น้องจำได้ไหม uncle uncle อยากได้อะไรเดี๋ยวจะจัดให้ ก็วันนี้ uncle เขาอยากได้สามปราสาทกับหนึ่งช่องทางบกไงเอาไหม ให้แม่ uncle วันนี้คนไทยเขาไม่อยากให้หนูเป็นนายกของประเทศไทยแล้วให้ไปเป็นของเขมร uncle เงียบไม่ตอบเลยกูรับมากูก็โง่ตายห่าแล้ว ยังมีหน้าจะขอไปเป็นนายกเขมร ไม่รู้จะพูดยังไงพี่น้องครับ ที่เจ็บใจมากที่สุด พี่น้องจำได้ไม่ลืมใช่ไหมครับ ใครที่มันบอกว่ามันอยู่ตรงข้ามกับทหาร ใครที่บอกว่าทหารไม่ใช่พวกมัน ใครที่บอกว่าแม่ทัพภาคที่สองแม่งชอบทำเท่ ผมบอกพี่น้องประชาชนและยืนยันแทนทุกคนทั้งประเทศไทย แม่ทัพภาคที่สองของเราแม่งโคตรเท่ เท่มากด้วย แล้วก็ไม่หนักหัวใครด้วยเว้ย เพราะฉะนั้นที่ไปบอกคุณเซนว่าแม่ทัพภาคสองมันอยากเท่ ขอบคุณที่อย่างน้อยมึงมีสักเรื่องหนึ่งที่มึงพูดความจริง แล้วแม่ทัพภาคสองเขาไม่ได้พูดเอง พี่น้องยืนยันแทนพวกเราและคนทั้งประเทศว่าแม่ทัพภาคสองและทหารชายแดนทุกคนคือวีรบุรุษของพวกเรา แล้วจากนี้ไป ผมเชื่อว่าเดี๋ยวแม่งก็ยิงอีก แม่งก็ลบอีก แล้วพวกเราก็จะออกมาอีกใช่ไหม แต่เราจะไม่ให้พี่น้องเราตายฟรีแล้ว คราวนี้จะเจรจาอะไรจากนี้ไป เดี๋ยวกูมีรัฐบาลใหม่มาแทนมึงแน่นอน ข้างล่างเวทีเขาบอกผมว่าอย่าพูดเรื่องรัฐประหาร ผมยืนยันอีกทีหนึ่ง เวทีนี้ไม่เคยพูดเรื่องนี้ พี่น้องรู้ไหมเพราะอะไร ก็ไอคนที่มันกล่าวหาเรา มันเรียกร้อง นักการเมืองและรัฐบาลที่มาจากประชาชน และไอ้ที่วันนี้ที่เสนอหน้าบริหารอยู่ประเทศนี้มันไม่ได้เลือกตั้งมาจากประชาชนเหรอพี่น้อง เพียงแต่มันไม่ทำงาน เพียงแต่มันหาประโยชน์ใส่ตัวเอง มันคิดแต่ครอบครัวและวงตระกูลของมัน ถ้ามันคิดถึงพวกเราประชาชนตาดำๆ รับรองเราไม่เสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ผมถึงบอกพี่น้องไงครับ เราไม่กลัวหรอกศัตรู แต่เรากลัวขี้ข้าที่หัวใจเป็นเขมร ผมถึงบอกว่าปกติผมจะเลี่ยงไม่ขึ้นเวที แต่ผมบอกถ้าพี่น้องมาแบบนี้ รัฐบาลยังทำตัวถ่วงความเจริญแบบนี้ รับรองถึงไหนถึงกัน ก่อนผมจะลงจากเวทีนี้ ขอพี่น้องยืนยันพร้อมกันทุกคน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะยืนหยัดเคียงข้างทหารปกป้องอธิปไตย ใครหน้าไหนกล้าเข้ามา มึงไม่ต้องห่วง มึงเจอพวกกูทุกที่ทุกเวลา ผมขอบคุณพี่น้องวันนี้รู้ว่าร้อนมากแต่พี่น้องไม่ต้องกังวล ใจของเราแม่งร้อนกว่าเยอะ แล้วใครถามว่าเราออกมาสู้เพื่ออะไร เราพูดให้ตรงกัน กูสู้เพื่อแผ่นดินและลูกหลานของกูเว้ย เพราะลูกหลานของพวกเราคนไทยทุกคนต้องไม่เป็นขี้ข้าอีกแล้ว อีกไม่นานรอสัญญาณถ้ายังไม่ไปเดินหน้าขับไล่พวกแม่งออกไปให้หมดเลย
ออกไป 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 ออกไป
รับรองว่าเสียงนี้ไม่ใช่เบาๆแน่นอนผมว่าไม่ใช่ดังเฉพาะในประเทศไทยวันนี้เสียงเมื่อสักครู่แม่งดังไปถึงเขมรแน่นอน เราสัญญากันแล้วนะพี่น้องเรายืนยันชัดเจนแล้วเราจะยืนเคียงข้างทหารหาญของประเทศเราจะไม่มีวันทิ้งกันเราจะไม่มีวันเป็นขี้ข้าของพวกมันอีกแล้วขอบคุณพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพุทธิพงศ์ปุณกันด้วยล่ะค่ะ แยกให้ออกระหว่างข้าศึกกับไส้ศึกวันนี้จัดการไส้ศึกก่อน และไส้ศึกมาอยู่ที่ไหนในทำเนียบรัฐบาล ไส้ศึกมาอยู่ในประเทศของเราขอบคุณค่ะขอบคุณน้องชายค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่ไม่ลืมกันและไม่ทิ้งกันนะคะ